สวัสดีครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวรีวิว หัวสูบชุดที่ห้า นะครับ จากชุดที่หนึ่งถึงสี่นี้ยัง ไม่ work นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่สี่ ตัวที่สี่คือโครงสูบเดิม หัวสูบเดิม ยางหัวสูบเดิมเอามา modify รู นะครับ ตรงช่องนี้ เห็นนะครับ ให้กว้างขึ้นนะประกบกับตัว โครงสูบชุดนี้ นะฮะ แต่ปัญหาคือความเร็วได้ความเร็วที่ดีนะครับ ความเร็ว สามร้อยแปดสิบ กว่าๆแต่ปัญหาก็คือหัวสูบยังปลิ้นอยู่ อาจจะเนื่องมาจากตัว เนื้อยางที่ยังอ่อนนะฮะ ทีนี้มาดูตัวที่ห้า ตัวที่ห้าเนี่ยทำมาจากวัสดุก็คือไปซื้อตามร้าน ฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะฮะ บอกว่าเป็นซีล ซีลก๊อกน้ำนะครับ ตัวนี้ตัวละห้าสิบตังค์ นะสองตัวมาประกบกัน มาประกบกัน ตัวนี้ปั่นไปแล้วนะครับ มาประกบกันเสร็จปุ๊บก็ประกบด้วย กาวตาช้างตัวนี้นะฮะ พอประกบเสร็จปุ๊บ ก็ จับโครงสูบเนี่ย ก็ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บก็กลึง นะฮะ ปั่นโดยรอบให้ได้ขนาดเดียวกับกระบอกสูบ นะครับ เผื่อไว้สักนิดนึงให้เผื่อสักนิดนึงนะครับ เผื่อสักหลอ นะฮะ หลังจากนั้นมาปุ๊บก็ ผมใช้วิธีติดกาวนะครับ ไม่ได้มีฝาหน้าทับ ก็คือเอาชิ้นนี้นะฮะ ทากาว โดยรอบแล้วก็ แปะเจ้านี้เข้าไป นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสองชั้นนะนะครับ นะเป็นลักษณะคล้ายๆยูคัพ นะฮะ แต่ความเร็วเนี่ยไม่ไม่สูง นะอาจจะด้วยวัสดุเองกับรูปลักษณ์ มิติของตัวยางหัวสูบเองนะครับ ที่ไม่ได้อุ้มแก๊ส พยุงแก๊สแล้วดันออกไปข้างหน้า นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ นะฮะ แต่